หญิงชราคนหนึ่งเก็บเงินได้ถึง สองร้อยสิบ ล้านบาท เธอตัดสินใจคืนทั้งหมดแต่กลับถูกกล่าวหาว่าขาดไป หนึ่งร้อย ล้าน คำถามคือเงินหายไปไหน และเหตุผลที่แท้จริง คือสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ หญิงชราเดินช้าๆไปตามตรอกแคบในย่านเก่า สายลมพัดฝุ่นละอองให้ลอยวนรอบตัว เสียงรองเท้าส้นไม้กระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนก้อง เธอหยุดเมื่อเห็นกระเป๋าหนังสีน้ำตาลตกอยู่ข้างกำแพง มือสั่นเทาจับมันขึ้นมา กลิ่นหนังเก่าผสมกับกลิ่นฝุ่นชื้นทำให้รู้สึกหนักอึ้งในอก เมื่อเปิดออกภายในเต็มไปด้วยเงินสดกองพะเนิน แสงจากหลอดไฟถนนกระทบแบงค์สีสดจนแสบตา หญิงชราหายใจแรง หัวใจเต้นถี่รัวเหมือนกลอง เธอนับทีละปึก เสียงกระดาษเสียดสีกันดังเหมือนคำกระซิบลึกลับในความมืด ตัวเลขพุ่งสูงจนหยุดที่ สองร้อยสิบ ล้านบาท เธอแทบยืนไม่ไหว ขาอ่อนจนเกือบทรุด มือเย็นเฉียบเหมือนจุ่มลงในน้ำแข็ง หญิงชราตัดสินใจนำเงินส่งคืนเจ้าของ เธอเชื่อว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งสูงสุด แต่ทันทีที่วางเงินบนโต๊ะของตำรวจ บรรยากาศกลับเย็นเยือกเหมือนถูกล้อมด้วยหมอกหนา เสียงเจ้าหน้าที่ถามด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ทำไมเหลือเพียงร้อยสิบล้าน หญิงชราตกใจจนหูอื้อ โลกทั้งใบเหมือนหมุนกลับหัว เธอพยายามอธิบาย น้ำเสียงสั่นเหมือนสายไม้ไผ่ต้องลมแรง แต่ทุกคู่ตาที่จ้องมามีแต่ความเคลือบแคลง กลิ่นหมึกบนเอกสารลอยเข้าจมูกจนแทบอาเจียน หญิงชรารู้สึกว่าห้องสอบสวนเล็กลงทุกขณะ ผนังสีเทาปิดล้อมเหมือนกรงเหล็ก เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบตัว เงาดำทอดยาวบนพื้นเหมือนสัตว์ร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่นด้วยมือที่มองไม่เห็น เหงื่อเย็นไหลอาบแผ่นหลัง เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดทุกวินาที แต่ในความรู้สึกกลับยืดยาวเหมือนชั่วนิรันดร์ เธอเริ่มสั่นสะท้านทั้งร่าง สายตาพร่ามัว เหมือนห้องทั้งห้องกำลังกลืนกินเธอเข้าไป เสียงเจ้าหน้าที่เอ่ยขึ้นอีกครั้ง เงินหนึ่งร้อยล้านอยู่ที่ไหน หญิงชราตัวแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยเชือกที่มองไม่เห็น ริมฝีปากแห้งผากจนแทบขยับไม่ได้ เสียงหัวใจดังรัวอยู่ในอกเหมือนกลองศึก เธอพยายามกลืนน้ำลายแต่กลับรู้สึกเหมือนกลืนก้อนหิน สายตาของเจ้าหน้าที่ทุกคู่เย็นชา เหมือนคมมีดที่กรีดลึกเข้ามาในใจ เธอพยายามอธิบายว่าตนไม่เคยแตะต้องเงินแม้แต่บาทเดียว แต่คำพูดกลับจมหายไปในอากาศเหมือนเสียงที่ไร้คนฟัง หญิงชรานึกย้อนไปถึงตอนที่เก็บกระเป๋าได้ ภาพเงินสดเรียงซ้อนเป็นชั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ตอนนี้กลับถูกบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว เหมือนภาพสะท้อนบนผิวน้ำที่สั่นไหวจนบิดเบี้ยวไม่จริง เธอได้กลิ่นสนิมเหล็กจากเก้าอี้ในห้องสอบสวน กลิ่นนั้นคละเคล้ากับกลิ่นหมึกและกลิ่นเหงื่อที่คมและขม มันแทรกเข้าไปในลมหายใจทุกครั้งที่สูด จนรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบรัดทั้งอก ไฟนีออนเหนือหัวกระพริบถี่ แสงกระพริบนั้นแทงเข้าตาเหมือนคมเข็ม ทุกครั้งที่ไฟวูบลง เธอเห็นเงาดำยาวเหยียดทอดคลุมมาที่ตัวเอง เสียงกระดาษถูกขยำดังกรอบแกรบ เสียงปากกากระแทกโต๊ะทำเอาเธอสะดุ้ง หญิงชรารู้สึกเหมือนโลกกำลังบังคับให้เธอสารภาพในสิ่งที่ไม่เคยทำ และยิ่งเธอปฏิเสธเสียงรอบตัวกลับยิ่งแข็งกระด้าง หนึ่งในเจ้าหน้าที่ก้มลงมาจ้องตาเธอใกล้ๆ ลมหายใจของเขาหนักหน่วงและร้อนระอุ ดวงตาคมคู่นั้นไม่มีแววเมตตา มีเพียงประกายสงสัยที่เหมือนไฟกำลังเผาไหม้ หญิงชราพยายามหันหนี แต่ผนังห้องสีเทาเหมือนขยับเข้ามาใกล้ ทุกด้านเหมือนปิดกั้นทางหนีจนหมดสิ้น เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงที่ไม่มีทางออก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงนั้นต่ำลึกและเย็นเยียบ คนแก่แบบนี้ไม่มีทางใช้เงินคนเดียวหรอก คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางใจ หญิงชราหูอื้อ เสียงในหัวดังขึ้นสับสน เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนมาจากความมืด ความจริง ไม่เคยปลอดภัย เธอสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างจนแทบถลน เพราะในเงามืดมุมห้อง เธอเหมือนเห็นบางสิ่งที่ไม่ใช่คน สิ่งนั้นยืนอยู่เงียบๆ ไม่มีใบหน้ามีเพียงความว่างเปล่าเป็นหลุมลึก และทุกการกระพริบตา มันเหมือนเข้ามาใกล้กว่าเดิมทีละน้อย เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนถามซ้ำ เงินหนึ่งร้อยล้านอยู่ที่ไหน เสียงนั้นก้องสะท้อนผสมกับเสียงกระซิบแปลกประหลาดในหัว จนกลายเป็นความโกลาหลที่แทบทำให้เธอเสียสติ มือของหญิงชรากำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เลือดซึมออกมาเล็กน้อยแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บ สิ่งเดียวที่เธอรู้สึกคือความหนาวเย็นจับกระดูก เหมือนร่างกายกำลังถูกกลืนโดยความมืดทีละส่วน และในวินาทีนั้นเอง ไฟทั้งห้องก็ดับลงทันที ห้องทั้งห้องเงียบงันในความมืดสนิท หญิงชราหยุดหายใจไปชั่วขณะ เสียงหัวใจของเธอดังชัดเกินกว่าที่เคย เหมือนกลองใหญ่ที่สะท้อนก้องอยู่ในโพรงอก กลิ่นอับชื้นจากผนังซีเมนต์แทรกเข้ามาในจมูก มันผสมกับกลิ่นฝุ่นและสนิม สร้างความรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในหลุมฝังศพใต้ดิน หญิงชราขนลุกซู่ทั้งร่าง เสียงเก้าอี้เหล็กเลื่อนครืดไปตามพื้น ทำให้เธอสะดุ้งจนตัวสั่น แต่เมื่อหันไปมองรอบด้าน กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอพยายามเรียกหาเจ้าหน้าที่ เสียงของเธอสั่นไหวเหมือนคนกระซิบกลางพายุ ใครอยู่ที่นั่นช่วยด้วย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงความเงียบที่อึดอัด ทันใดนั้น สายลมเย็นจัดพัดวูบผ่านหลังคอ เหมือนใครบางคนยืนหายใจอยู่ใกล้ๆ ขนบนต้นคอของเธอตั้งชันจนเจ็บ ดวงตาของเธอพยายามปรับให้ชินกับความมืด แล้วเธอก็เห็นเงาดำสูงใหญ่ มันไม่เคลื่อนไหวแต่กลับขยายตัวอย่างช้าๆ เหมือนหมอกควันหนาทึบที่กำลังคลานเข้าหา หญิงชราถอยหลังจนชนผนังห้อง ผิวเย็นชื้นของกำแพงทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง ลมหายใจเธอถี่และติดขัด เสียงในหัวเริ่มดังชัดเจนขึ้น เงินนั้นไม่เคยหายไป แต่ความจริงถูกซ่อน และเจ้าคือเหยื่อที่ถูกเลือก เธอปิดหูแน่น แต่เสียงกลับดังก้องจากภายในไม่ใช่ภายนอก มันแทรกเข้าไปในกระดูกในเลือดและในจิตใจ จนเธอแทบจะร้องกรีดออกมา ทันใดนั้นไฟกระพริบติดขึ้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เคยนั่งอยู่รอบโต๊ะกลับนั่งนิ่งไม่ไหวติง ดวงตาเบิกกว้างร่างแข็งทื่อเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ หญิงชราขาสั่นจนแทบทรุด เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ผนังยังคงปิดกั้นทุกทาง และที่มุมห้องนั้น สิ่งที่ไม่มีใบหน้ายังคงยืนอยู่ มันยกมือที่เป็นเงาดำคล้ายควันขึ้นช้าๆ ชี้ตรงมาที่เธอ อากาศรอบตัวหนาวจัดลงทันที เหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้องที่ไร้ออกซิเจน หญิงชราหายใจไม่ออก เธอพยายามตะโกนแต่เสียงกลับไม่ยอมเล็ดรอดออกมา เพียงริมฝีปากที่ขยับช้าๆ ขณะที่ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสยดสยอง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนเหมือนกระซิบที่ข้างหู เงินร้อยล้านคือค่าไถ่ และเจ้าถูกเลือกให้ชำระแทนคนอื่น หญิงชราตัวสั่นสะท้านเหมือนจะขาดใจ ทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยวจนแยกไม่ออกว่าเป็นความจริงหรือภาพลวง เธอเห็นมือเงาดำนั้นขยายใหญ่ จนเต็มห้องสอบสวน และในชั่วพริบตา ไฟก็ดับอีกครั้ง ความมืดครั้งนี้หนาทึบกว่าครั้งก่อน หญิงชราแทบมองไม่เห็นแม้แต่เงาของตัวเอง เสียงหายใจเธอดังก้องในหู เหมือนกำลังติดอยู่ในโพรงแคบลึกใต้ดิน เธอยกมือขึ้นลูบผนัง ผิวซีเมนต์เย็นชื้นและสากเหมือนผิวหินที่ฝังอยู่ใต้น้ำ เล็บเธอขูดจนเสียงเสียดสีก้องสะท้อน เสียงนั้นกลับดังยาวนานเกินกว่าที่ควรจะเป็น เหมือนกำแพงเองกำลังตอบกลับ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นกลางความเงียบ ก้าวแต่ละก้าวช้าและมั่นคง พื้นสั่นสะเทือนเบาๆจนฝุ่นร่วงลงมาจากเพดาน หญิงชรากลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอพยายามเพ่งมอง แต่สิ่งเดียวที่เห็นคือเงาสีดำก้อนใหญ่คืบคลานเข้ามา กลิ่นคาวสนิมคละคลุ้งในอากาศ เหมือนเลือดสดผสมกับเหล็กเก่า กลิ่นนั้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ฝีเท้าใกล้เข้ามา จนเธอรู้สึกคลื่นไส้แทบขาดใจ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่เหมือนก่อน ครั้งนี้มันเป็นเสียงหลายสิบเสียงทับซ้อนกัน ทั้งแผ่วเบาทั้งก้องกังวานจนขนลุกทั้งตัว เจ้าคือเครื่องสังเวย เงินไม่ได้หายไปมันถูกแลก เจ้าคือคำตอบของร้อยล้าน หญิงชราปิดหูแน่น แต่เสียงยังคงก้องจากภายใน เหมือนดังออกมาจากหัวใจตัวเอง ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่อาจหลบหนีได้ เธอทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทาจับเสื้อเก่าแน่น สายตาพร่ามัวเต็มไปด้วยน้ำตา ในความมืดเธอเห็นภาพแวบหนึ่ง ภาพชายหนุ่มในชุดสูทดำ นั่งอยู่ข้างกองเงินมหาศาล เขายิ้มแต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความโหดร้าย และเมื่อเธอเพ่งมองใบหน้านั้นกลับเลือนหาย เหลือเพียงช่องว่างดำมืดคล้ายหลุมลึก เธอกรีดร้องออกมา เสียงก้องสะท้อนจนห้องทั้งห้องสั่นไหว แล้วไฟก็ติดขึ้นอีกครั้งอย่างฉับพลัน ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เจ้าหน้าที่ที่เคยนั่งนิ่งแข็งทื่อ ตอนนี้นอนกระจัดกระจายบนพื้น ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดดวงตาเบิกกว้าง เหมือนถูกบางสิ่งดูดเอาวิญญาณไปจนหมด หญิงชรามือสั่นจนแทบไม่สามารถยันตัวเองขึ้น เสียงหยดน้ำเลือดตกกระทบพื้นดังติ๋งติ๋ง ความเงียบอัดแน่นจนแทบทะลุหู แล้วเธอก็เห็น ที่กลางโต๊ะ กองเงินจำนวนมหาศาลยังวางอยู่ แต่ไม่ใช่เหมือนเดิม เพราะทุกใบเต็มไปด้วยคราบเลือดและรอยเปื้อนดำคล้ำ และตรงกองเงินนั่นเอง มีรอยมือขนาดใหญ่สีดำพิมพ์ทับเอาไว้ หญิงชราเบิกตากว้าง ลมหายใจหอบหนักจนเหมือนจะขาดใจ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เสียจนขนลุกไปทั้งร่าง ความจริงคือ เงินนี้ไม่เคยเป็นของใคร มันคือเครื่องผูกมัด และผู้คืนเงิน ต้องจ่ายด้วยชีวิต หญิงชราสะดุ้งเฮือก เธอพยายามถอยหลังแต่หลังยังชนผนังแข็ง ในวินาทีนั้นเอง กองเงินค่อยๆลุกเป็นไฟสีดำ เปลวไฟเงียบไม่มีเสียงแตกต่างจากไฟที่เคยเห็น เปลวไฟนั้นแผ่ขยาย แสงสว่างสีดำสาดไปทั่วห้อง และทุกสิ่งที่มันแตะต้อง ค่อยๆละลายหายไปเหมือนถูกกลืน หญิงชราตัวสั่นสะท้าน เธอพยายามกรีดร้องเรียกใครสักคน แต่เสียงไม่ออก ดวงตาเต็มไปด้วยภาพสยดสยองตรงหน้า แล้วไฟทั้งหมดก็ดับลงอีกครั้ง เหลือเพียงความมืดสนิท และเสียงกระซิบเพียงคำเดียวที่ก้องอยู่ในหัวเธอ ถึงคราวของเจ้าแล้ว หัวใจของหญิงชราสั่นสะท้านไม่เป็นจังหวะ ร่างทั้งร่างเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ไว้ในบ่อน้ำแข็ง เธอกระพริบตาในความมืดแต่กลับยิ่งเห็นภาพเงามืดทับซ้อน มันหมุนวนรอบตัวเหมือนฝูงวิญญาณที่ล้อมกรงขัง เสียงฝีเท้ากังวานดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากทุกทิศทาง เสียงก้องสะท้อนราวกับพื้นห้องกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต เธอไม่รู้ว่ากำลังอยู่ในห้องสอบสวนเดิมหรือถูกพามายังอีกที่หนึ่ง กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นเนื้อไหม้และควันไฟ หญิงชราสำลักไอควันจนเจ็บคอ แต่เธอไม่เห็นแม้แต่ประกายไฟเดียว ทันใดนั้นเงาดำหมาก็ผุดขึ้นตรงกลางห้อง มันสูงจนศีรษะเกือบชนเพดาน ร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนประกอบขึ้นจากเศษเงามากมาย แขนยาวคล้ายควันหมุนวน ไม่มีใบหน้ามีเพียงโพรงว่างเปล่าอันลึกไร้ก้น หญิงชราขยับถอยหลังจนหลังแนบผนัง หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะฉีกออกจากอก มือเธอสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น แต่เงานั้นก็ค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้เธอ เสียงกระซิบดังขึ้นจากโพรงมืดกลางใบหน้า เสียงนั้นต่ำลึกและชัดเจนราวกับดังขึ้นในจิตใจ หนึ่งร้อยล้านคือราคาของความลับ ใครก็ตามที่แตะต้องมันต้องจ่ายด้วยจิตวิญญาณ หญิงชราส่ายหน้าทั้งน้ำตา เธอพยายามอธิบายว่าเพียงเก็บเงินเพื่อส่งคืน เธอไม่เคยแตะต้องไม่เคยคิดจะครอบครอง แต่เสียงนั้นหัวเราะเย็นยะเยือก เจ้าคิดว่าการคืนจะลบตราประทับได้หรือ เงินนั้นผูกพันกับคำสัญญาโบราณ ผู้คืนกลับกลายเป็นผู้ถูกเลือก ทันใดนั้นกองเงินที่อยู่บนโต๊ะก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แม้ห้องจะมืดสนิทแต่แบงค์นับล้านกลับเรืองแสงสีแดงสลัว ทุกใบสั่นสะท้านเหมือนสิ่งมีชีวิตที่หายใจได้ เสียงเสียดสีกันดังเหมือนเสียงครางจากคอวิญญาณ กองเงินค่อยๆเคลื่อนไหว แผ่กระจายไปบนพื้นราวกับแม่น้ำ ธนบัตรแต่ละใบเกาะเกี่ยวกันเป็นสาย เลื้อยเข้าหาหญิงชราราวกับฝูงงูไม่มีที่สิ้นสุด เธอกรีดร้องพยายามถอยหนี แต่สายธนบัตรพันรอบข้อเท้าแน่น มันเย็นเฉียบเหมือนงูน้ำที่เลื้อยพันร่าง ยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดแน่นจนเจ็บกระดูก อย่า ได้โปรด ข้าทำเพราะซื่อสัตย์ เสียงร้องของเธอสั่นสะท้านไปทั้งห้อง แต่วิญญาณในเงามืดไม่สะทกสะท้าน มันโน้มกายเข้ามาใกล้จนลมหายใจเย็นเยือกปะทะผิว ความซื่อสัตย์คือคำลวง ในโลกนี้มีเพียงหนี้ที่ต้องชดใช้ และเจ้าถูกชะตากำหนดให้เป็นผู้สังเวย ในพริบตาสายธนบัตรเลื้อยพันตัวเธอแน่นจนแทบหายใจไม่ออก มือไม้ถูกตรึงปากถูกปิดด้วยกระดาษสีแดงที่ร้อนวาบ ร่างเธอถูกยกขึ้นจากพื้น ลอยกลางห้องราวกับหุ่นเชิดที่ถูกเชือกมัด หญิงชราสบตากับโพรงว่างเปล่าที่ไร้ใบหน้าตรงหน้า สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีด น้ำตาไหลพรากแต่ไม่อาจหยุดสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วเสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้น เมื่อเงินหายไปความตายต้องเข้ามาแทน ทันใดนั้นธนบัตรทั้งห้องลุกเป็นไฟสีดำอีกครั้ง ไฟนั้นโอบล้อมหญิงชรา ร่างเธอสั่นสะท้านถูกกลืนทีละน้อย เสียงกรีดร้องดังสะท้อนเหมือนกำลังหายไปในความว่างเปล่า และเมื่อไฟมอดลง ห้องก็กลับสู่ความเงียบงัน ไม่มีหญิงชราอีกแล้ว เหลือเพียงกองเถ้าดำปกคลุมโต๊ะและกองเงินที่ยังคงเรืองแสงสลัว กองเถ้าดำยังคงลอยฟุ้งอยู่กลางห้อง กลิ่นไหม้ฉุนคละคลุ้งราวกับเนื้อสดถูกเผา บนโต๊ะเหลือเพียงกองเงินที่เรืองแสงสีแดงสลัว ธนบัตรแต่ละใบมีรอยเงาดำเลื้อยคล้ายเส้นเลือด ห้องเงียบสนิท แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เหมือนกำแพงกำลังขยับเข้ามาบีบให้เล็กลงทุกขณะ ความมืดยังคงห่อหุ้มอยู่ทุกด้าน ทันใดนั้นเสียงประตูเหล็กเปิดออกช้าๆ บานพับส่งเสียงเอียดแหลมเสียดหู ชายในชุดสูทดำก้าวเข้ามา ใบหน้าเขาอยู่ในเงามองไม่เห็นชัดเจน ฝีเท้าของเขาหนักแน่น ก้องสะท้อนไปทั่วห้องเหมือนเสียงค้อง เขาเดินตรงไปที่โต๊ะ หยุดยืนตรงหน้ากองเงินที่ยังส่องแสงประหลาด ชายคนนั้นเกื้อมมือแตะเงิน ทันใดนั้นแสงสีแดงดับวูบ ห้องทั้งห้องกลับมามืดสนิทอีกครั้ง แต่เงาร่างเขายังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจน เสียงหัวเราะต่ำลึกและแผ่วเบาหลุดออกจากริมฝีปาก ในที่สุด เธอก็ถูกกลืนไปจนหมด เสียงนั้นเย็นยะเยือก แต่เต็มไปด้วยความพึงพอใจแฝงโหดเหี้ยม เขายกกองเงินขึ้นในมือ แล้วพูดราวกับกำลังบอกความลับแก่ความมืด เงินนี้คือพันธะ มันไม่ใช่สมบัติแต่คือเครื่องผูกสัญญา ผู้ใดแตะต้องจะต้องชำระหนี้แทนคนที่หนี เงามืดรอบห้องสั่นไหว เหมือนสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดกำลังเคลื่อนไหว เสียงกระซิบหลายร้อยเสียงดังพร้อมกัน เป็นภาษาเก่าแก่ที่ฟังไม่ออกแต่ก้องกังวานในจิตใจ ชายในชุดดำหันหน้าไปยังเก้าอี้ที่ว่างเปล่า แต่แล้ว เงาของหญิงชรากลับปรากฏขึ้นตรงนั้น เธอนั่งนิ่งใบหน้าซีดเผือดดวงตาไร้แวว เหมือนหุ่นไร้ชีวิตที่ถูกทิ้งไว้ ทุกวิญญาณที่ถูกเลือก จะอยู่ในนี้ตลอดไป เสียงชายชุดดำก้องสะท้อน เขาวางกองเงินลงบนโต๊ะอีกครั้ง แล้วธนบัตรก็ค่อยๆเลื้อยซ้อนทับกันเป็นกองสูงขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ ปากของเธออ้ากว้าง เสียงกรีดร้องดังออกมา แต่ไม่ใช่เสียงของคน มันคือเสียงแหลมสูงกรีดโสดที่ทำให้ผนังสั่นสะเทือน แสงไฟเหนือหัวติดขึ้นวูบเดียว เผยให้เห็นว่าในห้องนี้ ไม่ได้มีแค่เงาของหญิงชราเท่านั้น แต่ยังมีเงาของผู้คนมากมาย ชายหญิงเด็กและคนชราอีกนับสิบ พวกเขานั่งกระจัดกระจาย ทุกคนมีสีหน้าแข็งทื่อดวงตาว่างเปล่า ร่างกายเต็มไปด้วยคราบเงาดำที่ซึมออกมาจากผิวหนัง และทุกสายตาหันตรงไปที่ชายในชุดดำ สองร้อยสิบล้านนี้ เขาพูดต่อด้วยเสียงเย็นชา คือเงินจากวิญญาณที่ถูกสังเวยสะสมมาหลายชั่วอายุคน และทุกครั้งจะต้องมีส่วนที่หายไป เขาหยุดชั่วครู่ หันกลับไปจ้องกองเงินที่ส่องแสงสลัว หนึ่งร้อยล้านนั้นไม่เคยขาด แต่มันคือค่าบูชาให้กับสิ่งที่อยู่เหนือมนุษย์ ทันใดนั้นพื้นห้องก็สั่นสะเทือน เสียงคำรามต่ำก้องดังก้องราวกับมาจากใต้ดิน ผนังแตกเป็นรอยร้าวยาว กลิ่นคาวโลหะคละคลุ้งแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เงาดำจากรอยร้าวไหลออกมา เหมือนทะเลสีดำที่ไร้ขอบเขต และจากนั้น ดวงตาขนาดมหึมาก็ลืมขึ้นกลางเงานั้น มันจ้องตรงเข้ามา ดวงตาเดียวที่ใหญ่กว่าร่างกายมนุษย์หลายสิบเท่า หญิงชราที่นั่งนิ่งอยู่ค่อยๆยกมือขึ้น เธอหันหน้าช้าๆไปทางดวงตานั้น แล้วเสียงกระซิบหลายร้อยเสียงรวมกันเป็นคำเดียว ผู้สืบทอด ถูกเลือกแล้ว ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนรุนแรง เงาดำทะลักออกมาจากรอยร้าวบนพื้นเหมือนคลื่นทะเล ดวงตายักย้ายที่จ้องมองทุกสิ่งสะท้อนแสงแดงฉาน สายตานั้นเหมือนทะลุทะลวงเข้ามาในหัวใจของทุกคน ชายในชุดดำก้าวออกไปกลางห้อง เขาเงยหน้าขึ้นมองดวงตาใหญ่เหนือเงามืด รอยยิ้มเย็นเยือกค่อยๆปรากฏ และเสียงของเขาก็หนักแน่นราวกับคำสาบาน สัญญาได้รับการต่ออายุแล้ว วิญญาณถูกส่งมอบครบถ้วน และตราประทับนี้จะคงอยู่ตลอดกาล ทันใดนั้นกองเงินที่เรืองแสงก็ลุกเป็นไฟสีดำ เปลวไฟเงียบสงัดแต่ร้อนแรง มันลุกโชนจนกลืนห้องสอบสวนทั้งห้อง เสียงร้องโหยหวนจากวิญญาณนับร้อยดังก้องไปทุกทิศทาง หญิงชราที่ถูกกลืนหายไปก่อนหน้านี้ ปรากฏขึ้นเพียงชั่วขณะในเปลวไฟ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความสงบ ดวงตาปิดลงเหมือนผู้หลับไหลนิรันดร์ จากนั้นทุกสิ่งเงียบลงทันที ไฟดับเงาหายรอยร้าวปิด ห้องสอบสวนกลับมาเหมือนเดิมราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้น บนโต๊ะเหลือเพียงกระเป๋าหนังเก่าใบหนึ่ง ภายในเต็มไปด้วยเงินจำนวนมหาศาล ไม่มีร่องรอยเลือดไม่มีเถ้าดำ เพียงธนบัตรที่เงียบสงัดรอมือผู้กล้าแตะต้องอีกครั้ง ชายในชุดดำหายไปแล้ว แต่เสียงกระซิบสุดท้ายยังคงก้องอยู่ในอากาศ เบาเหมือนลมพัดผ่าน ทุกการคืนคือการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวจบลง แต่กองเงินนั้นยังอยู่ ราวกับกับดักเงียบๆที่รอเหยื่อรายต่อไป